บอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
พี่ทำไมซีนนี้ดูมีความสุขจังเลย
ไม่พี่ก็เฉยๆนะคะพี่ว่ามันก็เป็นซีนแบบมันเป็นเรื่องของการแสดง
พี่เบลบิวว่าไง
อะไรนะ
พี่เบลบิวว่ายังไง
เลยนี่มันเป็น inner เขาส่วนตัวอยู่แล้ว
คือไม่ได้ทำอะไรเลยคือพี่ว่าพี่ก็พี่เชื่อในเรื่องของเคมี
ใช่ใช่ไหมเราเชื่อเรื่องของอะไร
พี่เชื่อในเรื่องของเคมี
วาสนา
อ๋ออย่ามาโดนนะ
เคมีอะไรเนี่ย
หรือว่าเราจะเป็น BUS 9 เป็น unit พิเศษ
BUS 9
BUS 9 เป็นรถเมล์สาย9 แฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์
สาย8แฮปปี้แลนด์สาย8
สาย8
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามา ทำอะไรอ่ะ อ๋อถ่าย live session วันนี้ทำอะไรอ่ะวันนี้แต่งตัวเล่นๆอยู่บ้าน
6 6 6 5 5 password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ตอนแบบ
ซ้อมเต้นเลยซ้อมมาทั้งปีแล้ว
เราอย่าออกตัวแรงเดี๋ยวอาย
เน็กทำไมวันนี้เซ็กซี่จังเลย
เขาเรียกว่าหุ่นโมเดลกำลังพอดี
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ
วันนี้
โมเดลเพจดีเลยเอเครียดอะไรวะเนี่ย พี่เป็นห่วงนะเนี่ย
เราไปจัดแจงนี่
พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กิน ได้ น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
โอ้โห
โอ้สบายมากเลย เยี่ยมเลย
นี่เขาคิดมาใหม่เพื่อ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
คิดมาใหม่เหรอ
เวอร์ speed up
อ๋อมันมีไอ้นี้เลยของเขาเนี่ยเวอร์ชันเต็มอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเราไม่ต้องเต้นเวอร์นี้หรอกเราเต้นเวอร์เต็มเลยดีกว่า
ไหนขอดูอีกทีนึงนี่ยังไงเธอบอกว่าฉัน
เวอร์เต็มเหรอ
เออเวอร์เต็ม
งั้นให้ที
โอ้เต็มจริงๆว่ะ
เราไม่ลงกันแก
เออ
ทุกคนครับนี่คือประธานแดนเซอร์ประธานแบบว่าชมรมเต้นนาดาวนะครับ นาดาว dancing
เต้นไงน้องบ้าไปตลกนะ
ผมตลกครับ
เดี๋ยวตลกนะ
ลุกครับ
ได้พูดก่อนพูดก่อนเนาะ
พี่บอกว่าพี่บอกพี่กินหล่อมาก
อะไรนะ
พี่ชมพี่กินหล่อมาก
พี่รู้อยู่แล้ว พี่ได้ยินมาหลายหลายปีแล้วเรื่องนี้
I know this is kinda weird, right baby เธอรู้ไหม ความสดใสของเธอมันทำให้ฉันนั้นเกือบตายต่อให้ชอบจะไป
ชอบเพลงไหนของ Billkin
ชอบทุกเพลงเลยครับ
จริงเหรอ
จริงจริง
มันจะมีเพลงหนึ่งที่เราชอบ
เพลงอะไร
เพลงโปรดเพลงโปรด
เพลงโปรดเลยเหรอ ทุกเพลงเลยครับ
จริง
จริงๆใช่ ทุกเพลงดีหมดเลย
เข้าซีนกับ Billkin เป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
เข้าซีนกับ Billkin เป็นไงบ้าง
เข้าซีนกับ Billkin ก็โอเคครับ
เขินไหมเขิน Billkin
ก็โอเคครับ
กล้องรำคาญ Billkin เนี่ย
พี่บอกว่าปกติพี่ไม่เคยด่ามัน
อะไรนะ
ปกติบอกพี่ไม่เคยด่ามัน
ไม่เคยมันเป็น
ลูกรัก
มันเป็นเด็กดี
เป็นลูกรักอันดับหนึ่ง
มันเป็นเด็กดี
ใครก็รู้พี่
ต่อหน้ากล้องเราก็พูดอย่างนี้ก่อนนะ
ใครก็รู้ใครก็รู้ว่าเขารักผมที่สุด
ใครรู้ใครรู้ใครก็รู้ดิ
พี่รู้ป่ะ
ใครรู้ว่า
แบกหน้ากันหมดเลยพี่หลังกล้องอ่ะแหม
แล้วกล้องก็แพนมาแล้วทุกคนไม่มีใครมองเลย
พี่ทำไมต้องมีไมค์อันเดียว
เหลือไมค์อันเดียวไงจะได้ใกล้ๆไง
ได้ไหมคะพี่หยงว่าสมใจเธอ
ร้องนะร้องไม่ได้ให้จูบร้องไงหนูชอบร้องเพลง
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
แปลรักฉันด้วยใจเธอซีซั่น3ซีซั่น3ไงเหมือนเขาจบโรงเรียนกันมาแล้วเขาเรียนจบแล้วเขามาฝึกงานแบบเป็นนักแสดงแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตจริงแบบเป็นเรื่องราวเลยอะ แต่ว่าแบบเหมือนต่อยอดมาจากซีซั่น1กับซีซั่น2ที่เขาเป็นนักเรียนอยู่ อันนี้อาจจะ feel feel อาจจะแบบเป็นแบบว่านักศึกษา แบบเรียนจบแล้วเป็นนักศึกษาแล้วก็แบบมาทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นซีซั่น3ครับผมเฮ้ยเขาส่องเอ้ยอะไรอะ
อะไรคืออะไร
ไม่มีอะไรเล่าเฉยๆว่าเมื่อกี้มันเหมือนเป็นแบบซีนใน ซีซั่น3ของ I Told Sunset About You
เขามีแค่2ซีซั่นครับ ซีซั่น3มาไงก่อน
เอ้าผมจะทำอ่ะ
ซีซั่น3กี่โมง
เราจะทำ
อุ้ยไอ้น้อง
สวัสดีครับ Billkin Entertainment วันนี้อยู่กับ BUS7 and BKPP
ที่
อะไรกัน Double Trouble ไม่ใช่นะผมอันนั้นมัน31 สิงหา
นี้เรากำลังจะถ่ายซีนไหนกัน
ซีนนี้ครับผมเรียกว่าคนจางครับผมก็คือว่าซีนอากงอาม่าแล้วก็ทุกคนอยู่ด้วยกัน
พูดได้แล้ว ว่าฉันเป็น
เลิกพูดได้แล้ว
เลิกพูดได้แล้ว
อันนี้เป็นกิม อุ้ยถ่ายยังเอามากล้องไม่ได้
ไม่ได้น่าเกลียด
อันนี้กิมคริส กิมคริสแล้วก็อะไรนะประเสริฐ
ใครสนิทใคร มีแบบมีคู่แบบคู่สนิท
เลือกคนจาง
I'll be fine baby อยากให้เธอได้รู้ว่าจะไม่มีใคร nobody like you yeah you It's you เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยแต่ ตาตัวที่เราฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
คนถ้าจะเลือกให้ใครเป็น พี่ชายจะเลือกใคร
ก็ต้องพี่พีพีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
บิวกิ้นกับ PP Krit สวัสดีครับพวกเรา Billkin PP Krit
ดูกลมกลืนอ่ะดูอายุไม่ห่างกันเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
พูดอย่างนี้ต้าเดี๋ยวเจอกันยาวๆงานพุทธไม่ดูเอาถูกใจ
แสดงว่าไม่ต้องไม่เอา acting นะ
มันจะเป็นอะไรตึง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 ดึงดึง ไล่ไล่ยังไง
กูมั่ว
มันเล่นหนังชาลีแชปปินเลยแต่ละตัว
เล่นใหญ่โฆษณาเลย
เมื่อกี้เขาสนิทกัน ได้ มาแล้วหนึ่งสองสามดีหนึ่ง
พี่ลองว่าอะไรนะ
ได้ยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติดเธอชอบฉันแล้วก็ทนดีแค่ไหมเธอ
เดี๋ยวต้องทำนี้ป่ะ
แค่ไหมเธอ แค่ไหมเธอ
แล้วก็มอง
ฉันรู้เธอคงจะไม่ติดเธอชอบฉันแล้วก็ทนดีแค่ไหมเธอ
เป็นกรรมการมันก็ต้องมาห้ามคนนู้นคนนี้คนนั้นต่อยกันนะครับพี่ เนาะแมวกับหมามันก็ต่อยกันเป็นเรื่องปกติอะครับ เราก็
แมวเป็นแมว
เมื่อกี้คอปเปอร์เป็นแมวพีเป็นหมา เจอกันไม่ได้ไอเราหันผมครับเอ้าเฮ้ยเปอร์มาเฮ้ยจะใส่เราก็ห้ามไปก่อนไงประมาณ
ตอนที่เขาลุกขึ้นมาถึงกันแล้วอ่ะ ที่กินที่อยู่ฝั่งนี้แล้วอ่ะไม่ต้องขยับเข้ามานะเพราะว่าจะได้เห็นคำว่า
อ๋อโอเค
จะได้เห็นเป็น3 คน
ฉันพร้อมเก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะนะเธอด้วยกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันรักเธอก็รู้อยู่ แต่เธอว่าชอบเธอไหม I do ฉันชอบเธอที่สุดถ้าเธอยอมฉันก็จะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะก็ยอมเธอ ตามใจตัวเองนิดหน่อยให้เธอตามใจบ่อยๆไม่ว่าในของแค่เราแค่ไหมเธอ
พี่ยงวิจารณ์หน่อยคอมเมนต์ เป็นยังไงบ้างพี่
รอดี
อะไร คนเนี้ย ทำไมนะ
ฮัสกี้
บูบี้พี่ยง
อันนี้ฮัสกี้
ระวังระวังระวังเท้า
อันนี้ฮัสกี้เหมือนปลั๊กเลยปลั๊กไฟอ่ะ
ใช่
ไม่พี่ปลั๊กหมาปลั๊กอ่ะ
ไอเนี่ยเหรอ
ไม่หมาปักหน้าไม่หล่อเลยหมาปัก
จะแบบตามเนี่ย
โกลเด้นน่ารักจะตายบอกกับพี่
นี่โกลเด้น
ไม่อันนี้พี่ไทยอันนี้เว้ยอะไรนะไอตัวขาวๆอ่ะ
สมอย
ไม่ใช่มีตัวนึง
พุดเดิ้ล
มีตัวนึง
ไม่ใช่
ชิบะเออชิบะชิบะ
ชิบะกับบางแก้วมันอยู่ด้วยกันได้เลย
ตามเธอไปไม่งั้นจะแค่ไม่ต้องเธอ ฉันมันเป็นคนที่ชอบแพ้ใคร อยู่ยังไงฉันต้องเป็นคนชนะ
โยคะ หนูสวยไหม
พอใจแล้วใช่ไหม
ก็เธอไม่ยอมอ่อนฉันและต้องยอมก่อน แพ้เป็นเพราะแค่ฉันพร้อม
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
นะนะนะ เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันว่าเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do
โอ้ฉันชอบเธอที่สุด
ถ้าเธอยอมฉันก่อนจากจะเป็นคนยอม
เป็นคนเดียวครับพี่
แล้วเป็นไง
อะไรนะฮะ
แล้วเป็นยังไง
ก็เหงาดีครับรออะไรอ่ะรอคนต้องการคู่นะครับผม ว่างเสมอ
เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
แน่แน่แน่เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้
รักเธอน้อยลงเลย นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันว่าเธอก็รู้อยู่เธอถามว่า
ดูได้ไหมอ่ะ อุ้ยผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย ขอดู
ถ้าเธอยอมฉันก่อนจากจะเป็นคนยอม เธอยอมฉันแล้วฉันก็ยอมเธอ
ดูให้แบ็คได้ไหม
สู้พี่บีสู้ ไปเชิญ
จริงต้องยอมฉันก่อน
ตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
นี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันว่าเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do
ฉันชอบเธอที่สุด
ถ้าเธอยอมฉันก่อนจากจะเป็นคนยอม
เขาชอบกันบอกเลยพี่ผม moment อะผมแบบ moment ใช่ไหม moment ดู
ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วตะกี้ก็เรามีทั้งเบื้องหลังของทั้งเพลงแค่น้องชายแล้วก็ยอมให้ฟังเลยอ่ะทุกคนมีอะไรจะพูดบ้างพี่พูดเยอะแล้ว
เริ่มมีไทยแล้วกันไทยอยากพูดมาก
ครับผมก็สนุกมากเลยเพราะว่าวันนี้ก็มาถ่ายพี่พีก็จริงก็ enjoy กับเพลงมากแล้วก็เพลงเพราะ ชอบมาก
Hey bro Hey bro Hey brother Hey brother
ผมรู้สึกดีใจเพราะว่าเอาจริงเนี่ยพี่กินพี่พีเนี่ยเราติดตามอยู่แล้วอะทั้งวงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จริงๆนี่ติดตามผมติดตามมานานแล้วตั้งแต่ไปรักอ่ะ นั่งดูตอนกินข้าวตลอด
เฮ้ย
อันนี้พูดจริงๆอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆอ่ะก็รู้สึกดีใจที่ว่าในเพลงเราเนี่ยแค่น้องชายมีเสียงพี่กินกับพี่พีเพราะว่าเสียงของทั้งสองคนเนี่ยเพราะมากแล้วเราก็แบบฟังอยู่แล้วเราไม่คิดว่าสักวันหนึ่งจะมาอยู่ในเพลงของเราด้วยเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าผมเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นที่นั่งดูตอนกินข้าวเนี่ยวันนี้มีมาอยู่ในเพลงของพวกเราแล้ว
กินข้าวด้วยกันแทน
เดี๋ยวไว้ไปกินข้าวด้วยกันแทน
กินข้าวไปแล้วไง
อ่ะแล้วพีพีรู้สึกไงบ้างที่เพลงเราเนี่ยได้มีน้องๆมาร่วมเต้นทำโชว์
ดีใจมากๆแล้วก็คือเป็นแฟนคลับน้องๆอยู่แล้ว คือจริงๆตั้งแต่เป็นกรรมการใช่ไหม7 8 9 ต่างๆ เราก็มีโอกาสได้เจอกันแล้ว วันนี้น้องๆแบบว่าได้มีโอกาสออกซิงเกิลของตัวเองต่างๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนตัวน้องๆแล้ววันนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกก็รู้สึกว่าประทับใจมากขึ้นอีก
ชีวิตผมเลยนะ ไม่คิดไม่ฝันนะ วันนี้นะ ได้มีประสบการณ์เป็นบอยแบนด์หนึ่งวัน
เป็นบอยแบนด์
ทำโชว์ด้วยกันกับศิลปินแนวหน้าของเมืองไทย น้องๆ BUS7 เนี่ยน้องๆฮะเนี่ยไม่เคยเลยนะเกิดมาแต่งตัวแบบเข้าธีมแล้วก็มาทำโชว์เต้นเต้นเหมือนกัน
ๆ
ชีวิตนี้ไม่เคยเลยนะ
แล้วจะลองจะลองไหมมีครั้งที่สอง
แล้วมีครั้งสอง
แล้วต้องแล้วถ้าเป็นน้องๆ BUS ก็อยากจะทำไง อ้าวโอเค ก็น่าจะประมาณนี้เราก็มีเบื้องหลังให้ทุกคนไปดูกันได้เล็กน้อยยังไงก็ไปติดตามกันนะครับ
ครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
เธอยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันไม่ค่อยยอมเธอโอเคโอเค
เนี่ยก็มันเป็นมือถึงไพ่เหรอ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อยู่ดีใส่แบลอยู่ดีใส่แบล
เอาไว้ฝังหนูเขาเหมือนแบบ เออ นั่นแหละอยากได้อย่างนั้น
เออได้หรอ
คุณโผล่มาอีกแล้วหล่อคนเดียวอีกแล้วคุณหล่อคนเดียวอีกแล้ว
ถามว่าชอบ
ชิคไมเคิล
แต่นี่ดิ
เหลือไหมส่งเขา ดีมาก
ในฐานะหัวหน้าทีมรู้สึกยังไง
ภูมิใจนะภูมิใจ เขาเก่งของคนนี้เขาเก่ง
เลือกเลยทีมไหนเลือกเลยเขาไหมไม่เลือกเลยว่าทีมไหนเอาทีมไหนบิวกิ้นหรือพีพี
เลือกยากเลยวะ
พีพีให้เงิน
พีพีครับ
I do ฉันชอบเธอที่สุดเธอยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม เธอยอมฉันแล้วฉันไม่ค่อยยอมเธอ ถ้าเธอยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันไม่ค่อยยอมเธอโอเคโอเค